จัดเลยอัดเลย
อ่าอ่านแล้ว
อ่า
โอ้ยทรมานทรกรรม
เอาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนเออให้หมดเด็ดตัวเองก็ถ่ายได้
เอ้ย
หมุนหมุนแขนเข้าหาตัวเองเออ
เออ
ถ่ายถ่ายทางงงเลยถ่ายทางงงเลย
ถ่ายหน้าถ่ายหน้า
แจมแจมต้องอย่างนั้น แล้วลงแล้วลงให้ด้วยนะ
เอาลูก
เดี๋ยวลงยูทูบให้
ไม่ลงมีเรื่องแล้วเนี่ย
อ้าว
ไม่ลงมีเรื่องนะ
มองไม่เห็นแล้วมืดสนิทเดี๋ยวรอรอรอตรงว่างก่อน
มืดเยอะ
รอตรงว่าง
รอตรงที่มันไฟสว่างสว่าง
นี่เหยียบลงไปเลย
กากากาพูดนะมึง แหม เขาเขาเหยียบเบรกอยู่หรอก เขาไม่เหยียบลงหรอก ร้องอะไร แหม ร้องน้ำเสียงยิบเลยนุ้ยเนี่ย แหม เหมือนชกเขาไปไงไม่รู้ เออ เย็นเย็นเย็นชอบชอบชอบ
ในกลาง
ต้องไปเขาใหญ่เหรอเนาะ
ใหญ่ครับพี่
เราติดกลางต้องไปเขาใหญ่ว่ะ
แล้วเขานี้ไม่ใหญ่เหรอ
เขาที่ใหญ่มาก แต่นั้นมันใหญ่กว่าว่ะ
ใหญ่ที่สี่จังหวัดเนี่ย
เออ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขามากลางคืนได้
อ๋อไม่รู้เหรอ
ไม่รู้แต่ก่อนรีบมาแต่หัวมืด
ผมไม่ตี
แหมตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ ขับกุ๊ปปี้มา
เหรอ
ใช่เหรอ
เออขับกุ๊ปปี้มานะเว้ยพี่ขับกุ๊ปปี้มาเลย ขับมาถึงวัดเลย
มาก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง
มานัดแรกมานัดแรกมารถตู้เว้ย วี ไอ พี เว้ย นั่งรถตู้สบายสบาย
หกร้อยบาท
นัดสองนัดสองยังลำบากเฮ้ยเหมาเว้ยเหมาเอง ออกไปออกไปสองร้อย ลูกพี่เหมาให้ แต่ไม่จัดเต็มจัดเต็ม ยอดอะมองมองเห็นทุกอย่าง
เนี่ย
วิ่งคนเดินล้อแม็ก
บ้าเหรอคือมันมันเลิศ
นี่อ่ะ
นะ บอกเด็ก
ขาวเลย
ต้องมีรอยกันไหม
นี่ ที่เดิน เดินอย่างเงี้ยเดินริมถนนอย่างเงี้ย
ขาวมันอยู่ ขาวขาวแล้วผมยาวหน่อยนะ
ครับ
เหงื่อชกๆหน่อย ครั้ง แรกรถตู้ครั้งสองคุปปี้ครั้งสามก็นี่ไง ครั้งสี่ก็มาเป็นไงนี่อะไรเนี่ย จักรยาน มากับเสือบอยนะปั่นจักรยานเลยด้วย
เฮลิคอปเตอร์มาวะ
โอ้ยสบายสบายฮะ
แทนที่จะถ่ายตอนขึ้น
นั่งอย่างง่วงเลย
ตอนขึ้นเก่งเก่งเก่งอยู่
ตอนขึ้นไม่เจ๋งนะตอนลงเจ๋งกว่ามืดตึ๊บมองไม่เห็นอะไรเลยมันเจ๋ง มันแบบ เขาเรียกดู
เนี่ยเอาเอาน้ำสาดที่เหมือนกัน
แล้วแต่ เล็บบอกโบกเลย กลางนี่ก็ดู โอ้คงจะสนุกกันน่าดูแล้วคงจะสไลด์กันน่าดูรถอ่ะ แล้วรถใส่น้ำมานะจะไหวไหม
เคหะบอก
เฮ้ยเฮ้ยร้องอะไรเสีย
เมื่อยเมื่อย
อย่าเป็นร้องอย่าเป็นร้อง
โอ้จะบอยเลย ร้องไม่เล่นโถไม่เล่น
ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวโต้ขึ้นได้
พังไม่เหลือหรอก โอ้คนนี้ได้เลย เดี๋ยวไปเถอะ เดี๋ยวกล้องมันจะเสียนั่น